สวัสดีครับ สวัสดีมือเก็บงานครับพี่น้อง สารงานเก่าต่อกันไปครับ มาเมื่อนี้เจ้าของที่มันเปลี่ยนแผนอีกแล้วครับ เพิ่มเงินให้แต่ว่าแปลงข้างกันเมื่อวานนี่เพิ่นว่ามึงบ่ได้เฮ็ดนะครับ นี่ครับมองปลาเขียวๆนี่แปลงข้างกันครับมีขั้นแดนกันอยู่หั่น แปลงนี่จากเหมาหมื่นปลายไปไหนเป็นสองหมื่นเต็มมันว่าให้เอากองขี้ไม้ว่านี่กลับไป เข้าแดนเบิดครับสิบ่จูดแล้วว่าสิปลูกเลยครับเสียเน่าเองมันนะครับ จังหวะโอ้ยมันสิไปได้บ่ล่ะพี่น้องทั้งนั้นก็ไถไปละเครื่องนึงครับ เมื่อวานนี่ มันก็ต้องลองเมืองแล้วครับแต่ไหนมันถึงสิลมถึงสิ ลมสิเฮ็ดยากนี่คือว่าแหล้วครับกองใหม่มันก็ใหญ่ไปนำ ต้อมใส่กันแน่นอิงติ่งแล้วครับ โอ้ยจังบักสัง แต่กี้เพิ่นก็บ่ว่านะครับแต่มื้อแรกคันว่าแต่มื้อแรกนี่ได้การอยู่ สิแล้วไวกว่านี้อยู่ เฮ็ดได้ละบาดพี่น้อง ไปกับดันตัวบาน เอ้าสู้กันไปครับ จักเปลี่ยนแปลงแหน่จักลมแหน่ฝนแหน่ ว่าสิให้มันแล้วมื้อนี้เอาเงินเพิ่นนะครับสิแล้วบ่ล่ะมื้อนี้ วันแล้วโลดอีกบ่ เอาลองเบิ่ง เอาจัดไปมันถือใจเพิ่นสร้างเรียบ เอาเขามานี่ว่ายากแล้วครับเอาออกนี่ยากกว่า <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวออกนี่จังแนวใดพ่อใหญ่เราก็ได้ แหงฝนเสียสิตกว่าฝนครับฝน ฝนมาอีกสองรอบนี่บ่ได้เรื่องเลยนะครับนี่เละตุ่มเป๊ะแต่มื้อนี้ก็ยังเกือบล่มแหละครับ เอาออกให้เบิด คันละว่าแต่มื้อที่แรกบ้านนี่แล้วแล้ว มื้อนี้ก็ว่าสิมาลงหางก็สิม้างโพดน้อยนึงก็สิเก็บงานเลยครับ เอาเพิ่นให้เติมเงินมาอยู่ดอกก็สู้กันไป เฮ็ดจังไดเนาะพี่น้อง เหตุการณ์มาแล้วบ่ได้เงินเพิ่นคือว่าละ เสียวต่อก็เสียวโพด โอ้ย ให้มันหลายต่อใหม่ก็ได้ นี่ความพยายามอยู่ที่ใดความพยายามก็อยู่ที่นั่นครับ จัดไป ตามใบสั่ง แปลนเดือดเติร์ดครับทั้งกลางบานนี่กวาดออกหมดเลย เพิ่นว่าสิเศร้าจูดแล้วครับเพิ่นว่าทำจูดบ่ใหม่ดอกยามฝนว่าซั่น มีแต่ไถโค้มปูก็โหลดมาซั่นครับโอ้ยต่อข้าวโพดแต่เนาะ ป้านี่ก็รุดเสียครับมาหั่นนี่ ครับล่าสุดกับแบนเอิดเติดเป็นที่เรียบร้อยครับ เหลือลงหางนะครับ ไถโค้มเลยครับ ตามงบประมาณที่เจ้าของให้มัน บอกมานะครับกับตามใบสั่งเพิ่นว่าตอใหญ่บ่ต้องเอาออกครับ ออกได้ได้ตอออกได้ครับออกบ่ได้ก็จงไว้ไถโค้มไปเลยว่าซั่น เสรียโพดออก แบนเอิดเติดครับ จากหมื่นแปดเป็นสองหมื่นนะครับ เป็นสองหมื่นบาทนะครับเนื้อที่ก็สูสีสี่หาไร่อยู่หรอกครับผมว่า แต่สิมีหกคนนะว่าจักเพราะว่ามันต้นทั้งนั้นมันใหญ่ครับตัวนี้อีกแปลงหนึ่งนี่ คนละเจ้าของนะครับเจ้าของเพิ่นนี่บ่เฮ็ดนะครับเพิ่นบ่มีทุน อ่าตัวนี้ก็เหลือเคลียร์ลิงน้อยนึงนะครับแจหันแล้วก็ ลงหางซอยกันเลยนะครับเพิ่นบ่ได้ต้องการเลิกหรอกพี่น้องต้องการแค่ว่าให้ตัดหลากใหม่ไปทั่วๆให้มัน ได้ปลูกกกยูคานะครับ บ่คือ ปลูกแนวอื่นหรอกครับกกยูคาปลูกไปจังไดก็คือสิงามอยู่ผมว่าว่าแต่เป็นแถวดี ครับพี่น้องถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ลงหางครับ หอยพานหลังคือบ่ถือกี่ดินล่ะขั้นแบบปรับลงให้มันในนั้นเบิด บอกปรับลงแนวเขียนเขียนกลางออก นี่ครับ ถูไถการเกษตร ไถปลูกขี่หมูขี่ม้าเข้ามาแหละครับงาน <laughs> มันไถไปยากพี่น้องต่อฝังมันหลายครับ ต่อฝังหลายแห่งครับผมครับบ้านคนนั่งฟังลำ เนี่ยจังไดล่ะพี่น้องเอ้ยความต้องการของเพื่อนมาแบบนี้นะครับ คันให้เอาออกเบิดนี่โอ้สี่ห้าหมื่นหกหมื่นบ่อยู่หรอครับจ้างไมคโครมาดกต่อซอยพุ่นละ เพราะว่าปลาตัวนี้เพิ่นเอาคนตัดเอานะครับบ่ได้เอารถบ่ได้เอาเครื่องจักรเครื่องยนต์เข้านะครับ เอาคนตัดแล้วก็ต้อมจูดแล้วก็ให้รถไถมากวาดเศษมันออกนะครับ แล้วก็ปรับโพดลงเล็กน้อยแล้วก็ลงหางเอาเลยครับผม นี่จะต่อครับ ต่อฝังดินนี่เยอะครับ คือขั้นเน้นงามนี่เป็นไปยากนะครับพี่น้อง ก็เอาฟอร์ดเขาไถเลยครับไถซอยเลยคัดถ่ายว่ามีก็ไถ <laughs> นี่ครับมันก็สิประมาณนี้คือ เพิ่นก็บ่ได้ลำไรนะครับว่า ให้จบ ให้งามมันอยากให้จบให้งามมันก็ต้องเอาตอออกให้เบิดนะพี่น้อง นะครับ นี่คือผลงานการไถ ว่าสิซื้อคัดถ่ายใส่ก็บ่ได้ซื้อใส่ดอกพี่น้องว่าสิขายรถล่ะ คันได้ขายก็สิขายครับ บ่ได้ขายก็เฮ็ดงานไปเรื่อยๆครับผม เฮาก็บ่ฟ้าวนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันฤดูฝนครับมัน ขายมันก็ยากอยู่พี่น้องซ้ำลงไปก็ยังมิดอยู่นะครับ มีแต่คนถามครับบ่มีคนซื้อ ครับคอยข้านไปเอาครับแต่ละขั้น ไปแห้งหูโสขาดแน่ยางสีกแน่คนนะครับ จักตอแหลมตอตู้แน่ ครับแล้วไทยนี่ก็คือส่งงานเก็บเงินกลับบ้านนะครับ ขอให้แล้วท่านฝนครับ เมื่อวานนี่ฝนตกแห้งแห้ง มื่อนี้ใครอยู่เป็นจังบุญนะครับบ่ทันตกอยู่มื่อนี้ แต่ว่าก็คืออ้อมไปแล้วนะครับ แปลงทั้งข้างกันเพิ่นกับบ่อนเฮ็ดนะครับเพิ่นบ่อนมีเงิน แปลงนี่ก็ฮอดซื้อที่หนึ่งเหลืองนี่พี่น้องยาวไปหัน ยาวมานี่มันสิต้นทั้งผลแน่ โอ้เดี๋ยวข้านไปเอาครับพี่น้อง อันตรายหลายอันตรายเสียวยางเสียวบัวพานเสียว หูสลักโซ่เบิดสุยางครับ ใครมีรถเข้าใจดีดอกพี่น้องนะงานเนี่ยนี่ แม่นให้ให้ได้ละหกร้อยก็บ่กล้าไถแล้วครับให้ใหม่นี่ ขั้นบ่ได้ไร่ละพันพุ่นพี่น้อง แต่นี่เพิ่นก็ว่าสิเอาผ้าทางออกก็สิจ้างรถไถไถเอาซื่อๆนะครับ เป็นไปยากอยู่ครับผมว่า แม่นแท้ผ้าตัดแห้งแหลม ตอนี่แหลมจิ๊บปิดเลยครับน่าน่าเสียงชัดเจน ตอหนึ่ง มันเอาออกว่าไรได้พี่น้องเนี่ยมันออกยากครับเพิ่นเพิ่นตัดจำดินหลาย นอกจากสิใส่แมคโครนะครับขุดเลยบานตอใหญ่สิมันก็มีแต่บักใหญ่ๆมันครับนี่ กอดบ่หุ่มหุ่น กอดหุ่มแน่บ่หุ่มแน่พุ่นครับ มันก็เลยกลายเป็น เฮ็ดยากนะครับ งานนี้เพิ่นก็บอกว่ามึงแต่มันเป็นป่าพุ่นนะพี่น้องมันเฮ็ดบ่ได้ครับบ่กล้าเฮ็ดมันหกหลาย เฮ็ดไปก็ว่าก็ย้านบ่แปลนให้เพิ่นล่ะครับก็เลยบ่เฮ็ด เรื่องราคาก็ ย่อมเยานำนะครับมันก็เป็นไปยากนะครับถ้าราคาใดกันผมก็สิพอมีทีมงานแมคโครนะครับทั้ง เมืองอุบลมาเฮ็ดซอยอยู่แล้วครับทั้ง ผมม่วนนะครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดนำ ผู้ไปเฮ็ดงานนำเพิ่นประจำนะครับ พี เอ็ม อุบล จับงานใหม่นะครับสร้างเรียบ จับงานนั้นครับ ต่อมองสืบ เอา ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อมีกำลังใจคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็สิขอโต ไปเก็บงานซอยเข้ากันครับสิคำก่อนล่ะ